สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอลโอลิมปิกลีล การก่อตั้งและการรวมตัว หนึ่งเก้าสี่สี่ วันก่อตั้ง สโมสรก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน คศ หนึ่งเก้าสี่สี่ การรวมตัว ล็อสลีนเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของสองสโมสรฟุตบอลท้องถิ่นในเมืองลีลคือ Olympique Lillois ซึ่งเคยเป็นสโมสรผู้ก่อตั้งลีกสูงสุดฝรั่งเศส และเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในปีคศ หนึ่งเก้าสามสาม SC Fives อีกหนึ่งสโมสรที่เป็นผู้ก่อตั้งลีกสูงสุดเช่นกัน การรวมตัวนี้เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และทำให้สโมสรใหม่นี้กลายเป็นกำลังสำคัญในวงการฟุตบอลฝรั่งเศส ยุคทองแรก เครื่องจักรสงคราม หนึ่งเก้าสี่สี่ ถึง หนึ่งเก้าห้าห้า ช่วงทศวรรษแรกหลังการก่อตั้ง ถือเป็นยุคที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงของลีล จนได้รับฉายาว่า The War Machine แชมป์ลีกเอิง ลีลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดฝรั่งเศส หรือลีกเอิงดิวิชั่นหนึ่งได้ในฤดูกาลแรกหลังการก่อตั้งคือ หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าสี่หก เจ้าพ่อบอลถ้วย สโมสรทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการกรุ๊ปเดอฟรองซ์โดยคว้าแชมป์ได้ถึง ห้า สมัยใน เจ็ด นัดชิงชนะเลิศ รวมถึงการคว้าแชมป์ สาม สมัยติดต่อกัน หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งเป็นหนึ่งในสถิติที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ แชมป์ลีกสมัยที่ สอง คว้าแชมป์ลีกเอิงได้อีกครั้งในฤดูกาล หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ ยุคตกต่ำและการกลับมา หนึ่งเก้าห้าห้า ถึง สองพัน หลังยุคทองแรก สโมสรประสบปัญหาด้านการเงินและผลงานในสนาม ทำให้ต้องตกชั้นลงไปเล่นในลีกระดับที่ต่ำกว่าหลายครั้ง การตกชั้น สโมสรต้องลงไปเล่นในลีกเดอ และใช้เวลาหลายปีเพื่อสร้างทีมใหม่ แชมป์ลีกเดอ ลีลสามารถคว้าแชมป์ลีกเดอได้ถึง สี่ ครั้งในปี หนึ่งเก้าหกสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพื่อกลับสู่ลีกสูงสุด ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ลีลสามารถรักษาตำแหน่งในลีกสูงสุด ดิวิชั่น หนึ่ง ได้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นสมาชิกประจำของลีก ยุคใหม่และการกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ สองพัน ถึงปัจจุบัน การกลับสู่ยุโรป ในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ลีลกลับมาเป็นทีมชั้นนำของลีกเอิงอีกครั้ง และได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับยุโรป โดยเข้าร่วมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แชมป์ยูฟ่าอินเตอร์โตโตคัพ คว้าแชมป์ยูฟ่าอินเตอร์โตโตคัพในปี สองพันสี่ ซึ่งเป็นถ้วยยุโรปรายการเดียวที่สโมสรเคยทำได้ ดับเบิลแชมป์ประวัติศาสตร์ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ภายใต้การคุมทีมของรูดี้กาเซีย และมีนักเตะดาวรุ่งอย่างเอเดนฮัสซาเป็นกำลังสำคัญ ลีลคว้าดับเบิลแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ แชมป์ลีกเอิงสมัยที่ สาม สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด แชมป์คูปเดอฟรองซ์สมัยที่ หก สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด สนามเหย้าใหม่ ในปี สองพันสิบสอง สโมสรย้ายไปใช้สนามเหย้าใหม่คือ สตาด ปีแอร์ โมรัว ซึ่งเป็นสนามที่ทันสมัยและมีความจุสูง การยุติอำนาจของ พี เอส จี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แชมป์ลีกเอิงสมัยที่ สี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลีลสร้างความประหลาดใจให้กับวงการฟุตบอลฝรั่งเศส โดยสามารถคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของคริสตอฟ เกาติเย และมีโจเซฟฟอนเต้เป็นกัปตันทีม การคว้าแชมป์ครั้งนี้เป็นการยุติการครองความยิ่งใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงหรือ พี เอส จี ในลีกฝรั่งเศส สรุปเกียรติประวัติสำคัญ แชมป์ลีกเอิงหรือลีกวัน สี่ สมัย แชมป์กรุ๊ปเดอะฟรองซ์ หก สมัย แชมป์ยูฟ่าอินเตอร์โตโตคัพ หนึ่ง สมัย
หนึ่ง. การกำเนิดของเลสด็อกและยุคทองหลังสงคราม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รากฐานอันแข็งแกร่ง ลีลไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่เป็นการรวมพลังของสองสโมสรเก่าแก่ คือ Olympique Lillois แชมป์ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และ SC Fives การรวมกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ทำให้พวกเขามีฐานะทางการเงิน และศักยภาพทีมที่แข็งแกร่งทันที Dominance ในช่วงแรก ช่วง สิบเอ็ด ปีแรกถือเป็นช่วงที่สโมสรยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสยุคนั้น พวกเขาไม่ได้เป็นแค่แชมป์ลีก สอง สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ยังเป็นราชาบอลถ้วย สถิติถ้วย ลีลเข้าชิงชนะเลิศถ้วยกุปเดอะฟรองซ์ถึง ห้า ครั้งติดต่อกันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และคว้าแชมป์ได้ทั้ง สาม สมัยติดต่อกัน ซึ่งแสดงถึงความคงเส้นคงวา และแข็งแกร่งอย่างหาตัวจับยากในรายการนี้ บุคคลสำคัญยุคก่อตั้ง นักเตะอย่างชองบารัต ซึ่งเป็นทั้งตำนานของสโมสร และทีมชาติฝรั่งเศส เป็นกำลังหลักในยุคนี้ สอง. การล้มลุกคลุกคลานและการฟื้นตัว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพัน เข้าสู่ช่วงขาลง หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า สโมสรประสบปัญหาด้านการเงินและโครงสร้าง ทำให้ต้องดิ้นรนอยู่ในลีกสูงสุด และตกชั้นสลับกันไปมาหลายครั้ง ความเป็นทีมโยโย่ ลีลใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ ในการแข่งขันลีกเดอร์ดิวิชั่น สอง แต่ก็สามารถกลับมายังลีกสูงสุดได้เสมอ เมื่อคว้าแชมป์ลีกเดอร์ การกลับมาอย่างยั่งยืน หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลีลสามารถรักษาตัวอยู่ในลีกสูงสุดได้นานเกือบ ยี่สิบ ปี แม้จะไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีก แต่ก็ถือเป็นทีมกลางตารางที่มั่นคง รุ่งอรุณใหม่ การกลับมาคว้าแชมป์ลีกเดอร์อีกครั้งในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน นำโดยโค้ชบาฮิดฮาลิฮอซิตถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จของสโมสร สาม. ยุคแห่งการบุกเบิกและเข้าสู่เวทียุโรป สองพัน ถึง สองพัน สิบ คืนสู่ยุโรปลีลภายใต้การคุมทีมของโคลดปูแอลในช่วงปี สองพันสอง เป็นต้นมา ได้กลายเป็นทีมที่เน้นการเล่นฟุตบอลที่น่าสนใจ และสร้างผลงานในระดับยุโรปได้อย่างสม่ำเสมอ ยู เอฟ ซี ครั้งแรก พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ในฤดูกาล สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง แชมป์ยุโรป คว้าแชมป์รายการยูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพในปี สองพันสี่ ซึ่งเป็นถ้วยยุโรปถ้วยแรกและถ้วยเดียวของสโมสรจนถึงปัจจุบัน การพัฒนาเยาวชน ลีลเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะสโมสรที่สร้าง และพัฒนาดาวรุ่งที่มีคุณภาพสูง ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต สี่. ยุคแห่งการชัยชนะประวัติศาสตร์ สองพันสิบ จนถึงปัจจุบัน ดับเบิลแชมป์ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ยุคเอเดนอาซา ผู้จัดการทีม รูดีกาเซีย ทีมชุดนี้เต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และประสบการณ์ผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยมีเอเดนอาซา ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของลีกแอง มุซาโซ ดาวยิงสูงสุดของลีกในฤดูกาลนั้น เชจู และเชอร์วินโย ความสำเร็จ การคว้าดับเบิลแชมป์ลีกแองและกุปเดอฟองในฤดูกาลเดียวกันนี้ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ยุคก่อตั้งสโมสร สิ้นสุดการผูกขาด สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ยุคคริสตอฟ คาติเย่ เบื้องหลัง สโมสรมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายใต้การบริหารงาน ที่เน้นการซื้อขายนักเตะอย่างชาญฉลาด โดยมีลุยคัมปอส เป็นผู้อำนวยการด้านกีฬา ผู้จัดการทีม คริสตอฟ คาติเย่ สร้างทีมที่เน้นเกมรับที่แข็งแกร่ง และการโต้กลับที่รวดเร็ว แกนหลัก ทีมชุดนี้สร้างความประหลาดใจให้โลกฟุตบอล โดยการพึ่งพานักเตะที่มีประสบการณ์และดาวรุ่งต่างชาติ โจเซ่ ฟอนเต้ กัปตันทีมมากประสบการณ์ มูซายินมาส กองหน้าจอมเก๋าชาวตุรกี ไมเมยอง ผู้รักษาประตูที่ต่อมากลายเป็นนักเตะระดับโลก ความสำเร็จการคว้าแชมป์ลีกแองสมัยที่ สี่ โดยการมีคะแนนเหนือปารีสแซงต์แชร์กแมงได้อย่างเหนือความคาดหมาย ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการบริหารและคุมทีมของสโมสร ข้อมูลสนามเหย้าเฮิม สนามเหย้าเฮิมปัจจุบัน สตาด ปีแอร์ โมโร ปีที่ย้ายปี สองพันสิบสอง สนามนี้เป็นหนึ่งในสนามกีฬาที่ทันสมัยที่สุดของฝรั่งเศส โดยถูกออกแบบให้เป็นสนามอเนกประสงค์ มีหลังคาแบบเปิดและปิดได้
เจาะลึกอัตลักษณ์และตำนานของ LOSC ลีล สีประจำสโมสรและฉายา สีประจำสโมสร สีแดง และสีน้ำเงินเข้ม สีแดงและน้ำเงินเป็นสีที่สืบทอดมาจาก Olympique Lillois และ เอส ซี ไฟว์ ซึ่งเป็นสองสโมสรดั้งเดิมที่รวมตัวกัน ฉายา Les Dogs Les Dogs ที่มาคือ ด็อกเป็นชื่อเรียกสุนัขพันธุ์ด็อกที่แข็งแกร่งและดุดัน ซึ่งเป็นสุนัขที่มักพบในภูมิภาคนอร์กาเดอกาเล ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองลีล ฉายานี้สื่อถึงความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่น และความดุดันในการเล่นฟุตบอลของทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเล่นในบ้าน
คู่แข่งสำคัญ ดาร์บี้ดูนอร์ คู่ปรับตลอดกาล แอร์เซลองส์ ชื่อเรียกการแข่งขันระหว่างลิวและลองส์ถูกเรียกว่า ดาร์บี้ดูนอร์หรือดาร์บี้แห่งภาคเหนือ ความสำคัญ ทั้งสองเมืองตั้งอยู่ใกล้กันมากในภาคเหนือของฝรั่งเศส ห่างกันประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร การแข่งขันนี้สะท้อนความแตกต่างทางชนชั้น และวัฒนธรรม โดยลีลเป็นเมืองค้าขายที่ร่ำรวยกว่า ในขณะที่ลองส์เป็นเมืองที่มีรากฐานจากอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่เน้นชนชั้นแรงงาน การพบกันระหว่างทั้งสองทีมจึงดุเดือด และเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเสมอ ถือเป็นหนึ่งในดาร์บี้ที่สำคัญที่สุดของวงการฟุตบอลฝรั่งเศส ตำนานและผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากยองบารัตและเอเดนอาซาแล้ว ลิวยังเป็นบ้านของตำนานฟุตบอลอีกหลายคน อังเดร เชวา เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จในยุคแรก โดยพาคว้าแชมป์ลีกหนึ่งหนึ่งสมัย และกุปเดอฟรองซ์สามสมัยในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บรูโน่ เชรู ผู้เล่นในช่วงยุค สองพัน เป็นกัปตันทีมและเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการนำลีลกลับคืนสู่ความสำเร็จในลีกเอิงและเวทียุโรป มัตติเออร์ เดบูชี แบ็คขวาชาวฝรั่งเศส ที่เติบโตมาจากระบบเยาวชนของสโมสร และเป็นกำลังสำคัญในการคว้าดับเบิลแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปเล่นในอังกฤษ ริโอ มาวูบา กัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ในยุคหลังปี สองพันแปด ที่มีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ด และเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น และความเป็นผู้นำของสโมสร เขาลงเล่นให้สโมสรไปกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ นัด โครงสร้างการบริหารยุคใหม่ การบริหารสโมสร ลีลในยุคหลังได้กลายเป็นโมเดลของสโมสรที่เน้นการซื้อขายอย่างชาญฉลาด โดยจะซื้อผู้เล่นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงในราคาที่ไม่แพง พัฒนาพวกเขา และขายต่อในราคาสูงเพื่อสร้างรายได้ อย่างเช่น การขายเอเดนอาซา นิโคลัสเปเป้ วิกเตอร์โอซิมเฮม และไมค์เมยอง ในราคาที่ทำกำไรมหาศาล ความสำเร็จปี สองพันยี่สิบเอ็ด การคว้าแชมป์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นข้อพิสูจน์ของความสำเร็จของโมเดลนี้ ที่สามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยทีมที่ไม่ได้ใช้จ่ายเงินมากที่สุดในลีก
ประวัติสนามเหย้าและการเปลี่ยนผ่าน สโมสรลีลมีการเปลี่ยนแปลงสนามเหย้าครั้งสำคัญในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สนามเหย้าเดิม สตาดลิลเมโทรโพล เป็นสนามหลักที่สโมสรใช้งานมาหลายทศวรรษ หลังจากการรวมสโมสร สนามนี้เป็นที่จดจำในช่วงยุคที่ลีลกลับมาแข็งแกร่งในช่วงต้นยุค สองพัน จนกระทั่งปี สองพันสิบสอง ปัญหาคือ สนามมีความจุไม่มากนัก และโครงสร้างเริ่มเก่าแก่ ไม่ตอบโจทย์ความทะเยอทะยานของสโมสรในยุคใหม่ สนามเหย้าปัจจุบัน สตาด ปีแอร์ โมรัว การย้ายมาที่สนามแห่งใหม่ในปี สองพันสิบสอง ถือเป็นก้าวสำคัญทางประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจของสโมสร สนามนี้ไม่ได้เป็นเพียงสนามกีฬาฟุตบอล แต่เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป คุณสมบัติเด่น มีหลังคาแบบเปิดปิดได้ และสามารถปรับพื้นสนามให้กลายเป็นฮอลล์สำหรับการแข่งขันกีฬาอื่น ๆ เช่น บาสเกตบอล หรือการจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ได้ การย้ายมาที่นี่ช่วยเพิ่มรายได้จากบัตรเข้าชม และเพิ่มภาพลักษณ์ของความเป็นสโมสรระดับแถวหน้าของฝรั่งเศสอย่างชัดเจน การเดินทางในฟุตบอลยุโรป แม้ว่าลิลจะไม่ได้เป็นสโมสรที่คว้าถ้วยยุโรปได้มากมาย แต่พวกเขาก็สร้างผลงานที่น่าประทับใจหลายครั้ง ความสำเร็จแรกในยุโรปคือ การคว้าแชมป์ยูอีฟ่าอินเตอร์ตูโต้คัพในปี สองพันสี่ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ทำให้พวกเขาได้สิทธิ์เข้าร่วมถ้วยยูอีฟ่าคัพในฤดูกาลถัดไป แชมเปี้ยนส์ลีกโฉมใหม่ ลิลเคยผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของยูอีฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หลายครั้ง หนึ่งในเกมที่น่าจดจำคือ การพบกับทีมใหญ่ระดับโลกหลายครั้ง เช่น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเอซีมิลานในช่วงกลางถึงปลายยุค สองพัน ในฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด พวกเขาสามารถเอาชนะเอซีมิลาน ซึ่งต่อมาเป็นแชมป์รายการนั้น ในบ้านของมิลานได้ถึง สองต่อศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นผลงานที่โดดเด่นอย่างมาก ระบบเยาวชนอันเลื่องชื่อ หรือ Academy ลิลขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีศูนย์ฝึกเยาวชนที่ดีที่สุดในฝรั่งเศส เรียกว่า Centre de Formation หรือศูนย์ฝึกอบรม ปรัชญา สโมสรใช้ปรัชญาการพัฒนานักเตะจากรากฐาน โดยเน้นการผสมผสานทักษะทางเทคนิค และความเข้าใจในเกมเข้าด้วยกัน ผลผลิตระดับโลก ศูนย์ฝึกของลิลได้ผลิตนักเตะคุณภาพสูงออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของสโมสร และเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติฝรั่งเศส และสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ตัวอย่างผู้เล่นที่มาจากระบบเยาวชนของลิลได้แก่ เอเดนอาซา มาติเออร์เดอบูชี ลูคัส ดินส์